สวัสดีครับ พบกับ สุรไกร light and sound ครับวันนี้ มีภารกิจว่า ต้องไปอำป้า ก็เลยใส่เสื้อเต็มยศครับ หลังจากที่อัดอั้น จากโควิดมา2 ปีครับ ที่ซ้อมไว้สงกรานต์ว่าจะไปงานบวชก็ไม่ได้ไป ก็เลยวันนี้ จะไปเรียกเสียงหัวเราะสักหน่อยไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือจะเศร้าโศกไม่รู้ <laughs> ครับมาดูกันครับ ดูว่าจะสำเร็จไหมครับ หรือว่าหมาจะไล่กัดไม่รู้ แกเลี้ยงหมาไว้ด้วย วันนี้เราจะไปซื้อ ไก่ทอดไก่ทอด เราจะไปซื้อไก่ทอด ครับ
นะ
ครับป้า ดูป้าดูทั้งสองป้าเลย
คุณมานับไอ้จะกำไร
สวัสดีค่ะ <laughs> อะไรคะเนี่ย โอ้ เต่าทำไมมีปู
เข้าบ้านคุณนี่
เนี่ยปูอ่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ขาย
ว่าเดี๋ยว
มาเท่าไหร่น่ะ
ว่าเดี๋ยวไอ้เชี่ย จำหลานมาได้
จำได้เยอะมึงแต่งตัวมั้งเป็นผีบ้าด้วย
กูว่า ตำรวจยังเยาอย่างมากมันบวกกูเบิ่งอยู่
ตำรวจบ้า
กูว่าเลยจำหลานมาได้
วันนี้มาเรียกเสียงหัวเราะครับ
เต่า
ครับ
เต่านี่ก็รู้แล้วค่ะ
อันนี้ป้าครับป้าทั้งสองเลยครับ
จำ
มาเรียกเสียงหัวเราะ
ตำรวจบ้าได้
นั่นหน้าดี
เอาเตามานี่คือไอ้เอามาจากบ้านอามอน
กูว่าเต่าทำไมมีปูเรา
2 ปีแล้วที่ห่างเหินจากวงการ
ถ้าตำรวจเนี่ยเขาไม่เอาได้ฟางมัดอย่างนี้หรอก
กูว่าไม่เป็นตำรวจนะกูว่า
ดูดาวก่อนดูดาว
หยวนเดิน
จับไปนะจับไปนะไปป่ามุงป่ามันเนี่ยจับเลย จับเลยจับเลย
หยวนแม่
กูว่าแม่นกูว่าผีบ้ากูย่านผีมันไม่ใช่ตำรวจ
หยวนไปหลัง เฮ้ยเดี๋ยวถ้าอีติดอยู่ดิอีติดไม่อยู่ละอ่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าดูอี
ไม่
หยวน
ไอ้เจ็ดมึงมาใจลงเจ็ด
บูปจอยมันไหนหรอกจอยอยู่ตอนเป็นโควิดลดมา10 กิโล
ใจเนี่ยมึงใจแท้
ลดมา
เอาจุลไก่
ลดมา10 กิโล
ตำรวจถือกล้องถือ หยวนไปหลัง หยวนไปหลัง
กูว่าผีบ้าด้วย
หยวนคือถอย
กูว่าไม่ข้าวดิกูผีบ้าดิมันมาข่ากู
ครับวันนี้เดี๋ยวจับป้าลง YouTube ครับช่องสุรไกร light & sound ครับวันนี้
เอาละครับหลานชายมาจากกรุงเทพแต่งตัวมานี่นะครับ
สวัสดีครับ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 
ป้าถอยหลังครับ ป้าถอยหลังเห็นหลานชายแต่งตัว
มาอยู่บ่เลย
กูว่าผีบ้า มาไม่มาธรรมดา มาไม่มาธรรมดานะจ๊ะ ถือเต่า
คือ
ป้าอยู่บ่ตะแกรง
ตำรวจอะไรจะถือเต่ามาถือกล้องมา ตำรวจ ดาว
เอา
ก็เต็มยศ
เต่ามาให้ป้าเลี้ยงป้าเลี้ยงเต่า เมื่อนี้ไปยามรอบครับบรรยากาศ รอบมา
ปฏิมดเลย
กูได้ก็ได้กูว่าไอ้มดไปนี่กูว่าไงไอ้นี่เป็นบ้า
ถอยหลังนี่หยดอ่ะหยดถอยหลังหยดถอยหลัง
เอายอดไปถอยหลังอย่างนี้
เอากูว่าผีบ้า คุณผีไม่คน
ทำเป็นจำสายันไม่ได้เหรอ
ตายแล้วกู หาเด็กอยู่เด้อมึง
เอาหาผีบ้ามันมาฆ่า
ถอยหลังแล้วนะหยดถอยหลังเอาหยดไม่ถอยหลังวะหยด
ปล่อยเลยนะ
คนมีความผิดไงคนมีความผิดไง
โอ้แม่ กูถอยไปก่อนเพราะว่าเพิ่งสงหลบบาทเนี่ย
คนมีความผิดก็อย่างนี้เรารีบถอยชอบไปป่ามงป่ามันเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ตำรวจป้ามันว่าเป็นแบบนี้เด้อแต่งตัวอย่างดีเด้อตำรวจป้ามัน
พวกปืนพวกกันค้อนกระบอกพวกสาย
โอ้ย เบิ้งด่าก่อนเบิ้งด่างยางด่าก่อน
เป็นด่างเดี๋ยวมันด่างปลอม
มึงก็เฮ็ดไปรอนะบักเขียด
ดาบก็เอาผ้ายัดเอามันจะตื้อ
ด่างด่าง หยดถอยหลัง
เอ้ย
ใส่หัว ไอ้สินมาดิสินวิ่ง ไอ้สินเห็นคนบ้าๆเพื่อมาเดี๋ยววิ่งหนีเลย
เอาวิ่งหนีแล้วหนีไว้ก่อนนะผีบ้ามันฆ่าคนเนาะ
ไอ้สินวิ่งเลยไอ้สินน่ะกูมาอยู่เลยรุ่นละ ขายยัง
ไปใส่ไม่ไปใส่หรอไปใส่ไม่
ฮะเข้าบ้านไป
ไม่ไปใส่
กลับมาได้เขียด
ของใครของมัน
กำอื่นครับ
เดี๋ยวไอแอดออกเลยออกบ้านออก
เออแวะมาอยู่พี่เลย
หาก็พอดีอยู่แค่ที่มีประทัด
เอามึงยังเรียนเครื่องเคียงยังอยู่บ่ที่ไหน
โอ้ยมันเจอโควิดอีกโดนอยู่
มันเจอโควิดเนาะ
อีกโดนอยู่อีกโดนอยู่
สงกรานต์มึงเอามาลงบ้านเจนมึงได้แล้วป้าอีกจัด ป้า
เอ้ยพอดีกันเนาะ
เอาคาราโอเกะมาลง
นี่สงกรานต์ไอ้เขียดออกมาไป
กินเจ้าพี่เจ้าน้องเนาะเนี่ย
อีกโดนอีกเอ้ยมัน
ถ้ามาเฮ็ดป้านั่นอยู่เนาะ
ล่อรัฐบาลประกาศอย่างเดียว รอโควิดหาย
สงกรานต์มึงเอามาแล้วมาตั้งน่ะอีเหลี่ยมเฮ็ดของป้า
เขาก็ให้นั่นชุมชนอะไรเขาคือเก่านะ
ไข่สูตรไข่ปลาไว้เนี่ย
ไล่มีดมเขาบ้าน
โอ้ยไปอย่าดมแล้วมาเสียงเพลงหรอกฮัง กับตู้ลำโพงเหรอ
ไอ้ มาเดี๋ยวไฟไหม้เราเราว่างไหม้เดี๋ยว
คนมึงจะส่งหัวมด
ถ้ามีไหม้เราว่างไหม้เดี๋ยว
งามนะ
บ้านนี้เป็นแบนเอากระดาษเอา ตำรวจถือเตามาก็รู้แล้วว่าตำรวจต่อทำไมไม่
เต่าทำไมมีปู
ช่างสังเกตนะ
กูว่าสังเกตแล้วกูไปก่อนแล้ว
อยู่ถอยหลังแล้วนะไม่อยู่ อะไรกูนี่
ครับมื้อนี้
เอ้ามาจากไหนนะโอ้
<laughs> ว่าสิมาเซอร์ไพรส์ป้าครับพอดีอยู่ทั้งสองป้าเลยมื้อนี้ <laughs> อยู่ทั้งสองป้าเลย
ป้านี่เป็นบ้าอยู่แล้วป้านี่เป็นบ้าอยู่แล้ว
อันนี้ป้านุชเล่าไล่สดทุกมือ
เย้
ขายของเราครับนี่ ถือครับไก่ย่าง มีโอกาสได้มาบ้าน3 มื้อครับ หลังจากติดโควิด
ร้านอิ่มจังจ้าร้านอิ่มจังไม่อิ่มซื้อเพิ่ม
ครับ มีใบรับรองผลแล้วว่าปลอดเชื้อ
ปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้วครับ ครับเอาซ้ำนี่มื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาชมกับสุรไกร light & sound ครับช่องนี้อีกช่องหนึ่งฝากไว้ครับสุรไกร Channel ครับผม เกี่ยวกับเกษตรมื้อนี้สิไปนอนหน้าเด้อพี่น้องเด้อกับสำหรับสุรไกร Channel ครับ
ได้นางเดินได้นางเดิน
สิไปนอนไซเบ็ด สวัสดีครับสวัสดีครับอย่ารู้นะเพราะผมไม่รู้ สวัสดีครับ